อันปล่อยไว้หั่นละอันน่าจะสุกแล้ว ผัดเผ็ดกบ
หม้อสิไหม้อีกเดะ
นี่ผัดกบบ่ไหม้ดอก
โอ้สุกแล้ว เบิ่งจะโดนแล้วพอแล้ว
อร่อยมากค่ะ
กินข้าวท่ามกลางแสงจันทร์ <laughs> บ้านสวนแสนบัง
เหมือนยังอ้อมที่จะเกี่ยวเขาหมูไปเขียนมาจากสุราษฎร์เออบ่แม่น
สงกรานต์จ้ะ
สงขลา แต่เนี่ยแล้วมีหมูอยู่ชัยภูมิอีกคนหนึ่ง
ส้มตำ ผัดเผ็ดกบ
เขามีมือ
ปลาทู แล้วก็
อยู่ชัยภูมิอีกคนหนึ่ง
หมูอบ หมูอบ
เป็น
อร่อยมาก
ชื่อชื่อผอเกษมมาสั่นอยู่ผู้สอน
อืม
ผอศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน เพิ่นก็ไปกับอาโมดอาโมดเป็นลูกน้องเพิ่นอืมเพิ่นไปกินยวน
อืม
แกงสนามนางเมามา
อืม
เสร็จแล้วโมดมึงดูดูหมู่กูมาจากสงขลา
อืม
บ่รู้ว่าเขามาพักอยู่บ้านสวนอิหยังก็บ่รู้ อยู่ใต้ตำตอไง อืม
อืม เขามาพักอยู่บ้านสวนอิหยังก็บ่รู้
อืมกูอ่านบ่ได้ เพราะว่าเราเมาไง เราบ่ได้ใส่แว่นอย่ามาทางนี้
อืม
หลาย
I I love you ก็ว่าไป
I love you เนี่ย <coughs> อันมาเนียน
อย่าเฮ็ดคลิปโดน คลิปยาวมัน เอาลง YouTube บ่ได้.